โอ้สวยงามมากครับ FC นะครับสาธุ
ตัวไม่ได้หวาน
คำชะโนดเมืองโคราช สาธุสวัสดีเด้อ FC ทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่ที่คำชะโนดเมืองโคราชนะครับ อยู่ในถ้ำนะครับตอนนี้สัญญาณอาจจะขาดหาย ก็อย่าว่ากันเด้อครับ FC นะครับให้ดูบรรยากาศทั่วไปสวยจริงๆครับ มีแอดเข้ามาในถ้ำนะครับตอนนี้ ในถ้ำคำชะโนดเมืองโคราชนะครับ ขออย่าเด้อปูเด้อให้ลูกหลานถ่ายทำอย่าให้มีการสะดุดเน็ตสะดุดเด้อ ขุมทรัพย์พญานาควันนี้ได้มาถ่ายทำที่คำชะโนดเมืองโคราชนะครับ ให้แฟนๆช่องได้ชมได้กดสาธุกัน ขอบุญบารมีปู่นะครับ ปู่พญานาคก็ดีปู่ท้าวเวสสุวรรณก็ดีปู่ ทุกพระองค์นะครับที่เกจิอาจารย์ที่ท่านได้อยู่ที่นี่นะครับเนาะ สาธุสาธุปกปักรักษานะครับ สาธุสาธุ ครับนี่ครับสาธุสาธุนี่ทำ FC เลย สวยงามใครเห็นแล้วขอให้กด ใครแชร์ขอให้รวยใครแชร์ขอให้มีโชคมีลาภเด้อกับงวดนี้นะครับ FC แชร์และขอให้รวยนะครับให้ดู นี่คำชะโนดเมืองโคราชเด้อจากสาธุสาธุ สวย แล้ว คนที่มาที่นี่นะครับถูกเลขบ่อยนะครับ ก็เลยมาเรื่อยๆใครถูกเลขก็มาแบบไม่หยุดนะครับมาตลอดมาไหว้ขอพร ก็ถูกเลขกันกลับไปนะครับอันนี้ เดี๋ยวขออนุญาต สาธุสาธุ สาธุเดี๋ยวขออนุญาต พา FC เดินตามถ้ำดูว่าไปที่ไหนบ้างนะครับอ่ะ นี่ครับ ตอนนี้เดินออกแต่ว่ามันเป็นถ้ำที่ว่ามันมีมาเข้ามาแล้วก็มีทางออกได้
ทุกสมบัติ
สมบัติ เก่าโบราณนะครับ ก็มาตั้งไว้ที่ให้ FC ได้เห็นได้ชมนะครับ สมบัติของปู่สาธุสาธุ นี่ครับสวยนะครับอ่ะ ปู่ศรีสุโธนะครับ นาคาธิบดีศรีทุกๆพระองค์นาคา เดี๋ยวเข้าไปนะครับ เขาอันนี้อยู่ในถ้ำนะครับเอฟกำลังอยู่ในถ้ำแต่วันนี้ก็ สะดุดบ้างไม่สะดุดบ้างนะครับสาธุสาธุ นี่ครับ สาธุสาธุเข้ามาแล้วก็ สวยงามนะครับนี่ประตูด้านจะออกแล้วครับ นะประตูทางออก เข้ามาแล้วก็ออกอีกประตูหนึ่งนะครับ มีทางเข้ากับทางออก สาธุพระเสียยามิไตรนะครับ องค์ปฐมสมเด็จทรงเครื่องนะครับอาสาธุ เดี๋ยวเราเข้าไปในนี้สาธุ โอ้มี ลักษณะสวยงามมากนะครับ FC นะครับ โอ้มีปูด้วยกับปูฤาษีขอโชคขอลาภด้วยสาธุสาธุ สวยครับ นี่ครับโอ้ สวยสวยครับ เดี๋ยวเราไปขอเลข สาธุสาธุ สวัสดีครับ จับเลขให้หน่อยนะครับโอ้สาธุสาธุสวัสดีครับผมเดินทางมาจากทางไหนโน่นี่ นะครับนี่ก็มาเที่ยวคำชะโนดเหมือนกันครับ หลายคนก็มาจับปิงปองขอเลขกันกับปู นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลขกันว่า จะจับได้เลขตัวไหนเผื่อเลขสวยนะครับ
เอาสามตัวเลย เอาวางลง
ไปเลขอะไรเอ๊ะ
843
เป็ดอะไรนะ
438
843
438
438บ่
เรียกกับเป็น
ผู้ใดจับหนู
หนูก็หน่อย
คนน้อยจ้าโอ้ให้ดู843บ่หนูเรียกอะไรนะ จำได้บ่
438
438ชอบบ่
ชอบไหมนะ
ชอบไหมชอบไหม
เพราะตีมีว่าจะ
ชอบ438แล้วว่า438เลขจับ นะครับ438 FC สาธุสาธุ เลข438ที่เพิ่นจับเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นที่จับเลขขอเลขนะครับปู่ ครับ ผมมีของพญานาคด้วยอ่ะตีของนะ อยู่จังหวัดไหนเอ่ย จ้ะ นครราชสีมาตีเลยจ้ะ3 ครั้ง เออ อ่า
สีเครื่องเทียนเด็ก
นะครับของพญานาคนะครับ FC เคย ทำบุญกฐินของพญานาคแบบนี้นะครับ9คองตัวนั้นนะครับ ใครยังจำได้ไหมที่เป็นเจ้าภาพนะครับรวยกันทุกคนนะครับอ่ะ FC ทุกคนท่านเดียว อยู่โคราชบ่หนู อยู่โคราชบ่ จ้ะ สาธุ เอาเป็นยังอยู่วางไว้ก็ได้ ไปไหนไปจับปิงปองหมด เจ๊ จ้ะสาธุสาธุ อ๋อ นี่ออกมาแล้วออกจากถ้ำแล้วตอนนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โอ้ตรงนี้ให้ปูเจิมให้ เจิมหน้าผากให้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นที่เจิมหน้าผากนะครับอ่ะ ขออนุญาตตรงนี้ตรงที่เจิมหน้าผากตรงนี้ก็คือ ครอบครูนะครับตรงนี้ก็จะเป็นครอบครูก็ ปู่ฤาษีครอบครูให้อยู่ตรงนี้นะครับอ่ะ สาธุสาธุ มีที่ครอบครูด้วยมีที่สักยันต์ <laughs> อ๋อสาธุสาธุ นี่ครับ แล้วแต่ว่าใครจะ มาที่นี่ก็คือ สาธุสาธุสาธุ อันนี้สดสดไลฟ์สดอยู่ด้วย FC นะ สดสดด้วย FC นะครับอยู่ที่คำชะโนดเมืองโคราชกันนะครับ เราติดตาม เดี๋ยวจะพา FC ไปดูเลขแก้บนแต่ละคนที่ถูกงวดที่แล้วว่าใครมาแก้บนได้เลขตัวไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลขแก้บน ประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเลขแก้บนเขาได้ตัวไหนนะครับ